หลังจากที่ผมเล่นเพื่อจะอัดคลิปทำ part 2ครับเพิ่งมาสังเกตได้ทีหลังว่าคลิปไฟล์มันเสียนะครับ ดังนั้นคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับจะเป็นการยืม footage ของคนอื่นนะครับ มาพูดพากย์พูดถึงประสบการณ์ที่ผมได้เจอใน part 2ครับ แม่งเลยเล่นมา2 ชั่วโมงวิ่งหายหมดเลย หลังจากที่เราคุยกับดัชเชสเสร็จเราก็จะได้คุยกับทหารยามนะครับ แล้วก็ได้ไอเทมชิ้นหนึ่งมาที่มีชื่อว่า Fishing Line ซึ่งไอเทมนี้นะครับจะช่วยให้เราสามารถโหนในพวกเบ็ดตกปลาหรือไอเทมต่างๆ หรือสามารถพุ่งในการจับตะข่ายนะครับทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปได้ระยะทางไกลที่ไกลขึ้นได้ครับ เมื่อเราเดินตามทาง quest มานะครับเราก็จะเจอกับมูนเชลซึ่งเขานะครับจะสอนให้เราสามารถใช้ skill ที่เรียกว่าอูมามินะครับ ซึ่งสามารถใช้ค่า MSG เป็นตัว damage ครับ จากนั้นเกมจะสอนวิธีการทำลาย balance ของศัตรู โดยการโจมตีไปเรื่อยๆนะครับจนศัตรูติดสีเหลือง และหากเราชาร์จโจมตีหรือตีแบบรุนแรงนะครับ จะทำลาย balance ของศัตรูได้ เมื่อเข้าไปถึงส่วนลึกของดันนะครับ เราก็จะเจอบอสตัวหนึ่งครับ ซึ่งบอสตัวนี้จะเป็นการทดสอบของเราคร่าวๆโดยจะมีการเปลี่ยนหอยเชลล์ไปมา แล้วก็บอสก็จะมี skill จับที่สามารถทำลายหอยเชลล์ของเราได้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ เราจะสามารถคุยกับมูนเชลและสามารถปลดล็อกสิ่งที่เรียกว่า skill tree ในการอัปเกรด skill ของเรานะครับโดย skill ขั้นแรกที่ปลดล็อกได้จะเป็นการ warp ระหว่างบ้านนะครับไปอีกบ้านอีกหลัง อีก 3 skill ที่สามารถปลดล็อกได้นะครับก็จะเป็น skill ในการกระโดดกลางอากาศนะครับเพื่อช่วยในการหลบหลีก skill ที่2นะจะเป็นการพุ่งเข้าไปชาร์จแทงนะและ skill สุดท้ายนะครับจะเป็นการ parry นะครับโดยการกดบล็อกค้างไว้และปล่อยบล็อกในจังหวะที่ศัตรูโจมตีมานะครับจะเป็นการ parry สวนเข้าไป หลังจากการทำ quest กลับมานะครับ เราก็จะพบว่าบรรยากาศที่ปราสาทเปลี่ยนไปนะครับ ทหารยามที่ยืนนะครับก็จะมีอาการตาสีฟ้าๆและพูดตัดพ้อถึงชีวิตนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ในการต่อสู้ระหว่างทหารยามกับเราครับ เมื่อเราสำรวจปราสาทไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะพบศัตรูมากมายที่เป็นทหารยามหรือทหารฝึกหัดที่อยู่ในปราสาทเหมือนเดิมนะครับ เรานะครับก็ต้องสำรวจแล้วก็เข้าไปหาดัชเชสให้ได้ เมื่อเราเข้าไปเจอดัชเชสแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าดัชเชสนะครับก็จะมีสภาพไม่แตกต่างอะไรจากทหารยามข้างนอกครับ หลังจากนั้นครับเป็นการบังคับต่อสู้ระหว่างเรากับบอสดัชเชสหลังจากที่เราชนะเอาบอสดัชเชสได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ adaptation ที่มีชื่อว่า Royal Wave ซึ่งสามารถทำให้ช่วยให้เรานะครับสามารถใช้ skill ได้โดยที่ไม่ต้องมีเปลือกหอยนะครับ และเมื่อใช้ skill นี้นะครับจะทำให้ศัตรูครับโดน damage แรงขึ้นนะเมื่อจบการต่อสู้นะครับ เจ้าฉลามนะครับก็จะมาเยาะเย้ยเรานะครับว่าเรานั้นโง่ที่จะออกไปต่อสู้กับดัชเชนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทวงคืนเปลือกหอยของเราคืน แต่ไอ้ฉลามเจ้ากรรมนายเวรตัวนี้นะครับมันก็ไม่ยอมคืนให้เรา และก็จะขู่ด้วยว่าจะเอาไปขายให้เมืองข้างๆ ถ้าเราไปซื้อไม่ทันระวังจะมีคนเอาไปตัดหน้าไปก่อนทำให้เรานะครับโกรธแค้นอย่างมากและตามเข้าไปเพื่อจะล้างแค้นมาให้ได้ และนี่คือสรุปเนื้อเรื่องราวของ part 2ที่ผมเผลอลบคลิปเข้าไปนะครับ เราก็เจอกันใหม่ที่คลิปที่3นะครับเดี๋ยวผมอัพวันถัดไปเลย ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ